อีสานฮ่องเต้สวัสดีครับพี่น้องมามื้อนี้แซ่บกัน ยำหูหมูยำหูหมูมื้อนี้นะ ยำหูหมู แซ่บครับ ไปเลย ผัก ต้นหอมผักชี กะหล่ำ ใบโหระพา เทียมพริก ชีลาว มาพี่น้องแซ่บนำกันทั้ง พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวครับพี่น้องมากินนำกันนะครับนะมา ขออนุญาตบาดคำแก้คาว ข้าวยี่สิบบาทพี่น้องเลย มามา ใส่นำกัน พุดพุดพุดจะหวานนี่ แซ่บ มามามา แซ่บ มาแล้วพี่น้องมา โอ้ย